วันนี้มาเที่ยวทะเลกับเพื่อนคนไทยนะคะ มีคำศัพท์ที่คนไทยชอบใช้บ่อยๆ เวลามาเที่ยวทะเลค่ะ คือคำว่า
นั่งโง่โง่ที่ทะเล
อีกครั้งได้ไหมคะ
นั่งโง่โง่ที่ทะเล
เดี๋ยวไปแปลด้วยกันนะคะ
นั่งโง่ๆที่ทะเล นั่งโง่ๆที่ทะเล นั่งเฉยๆไม่ทำอะไรที่ทะเล 海辺にただ座ってるだけ。タイ人が SNS でよく使ってるキャプションです。โง่はバカという意味ですが、この表現はバカの意味がありません。会話で使いますが、あまり丁寧じゃない言葉なので、目上の人と使わないでください。วันนี้ทำไรบ้าง ไม่ได้ทำไรเลย นอนโง่ๆอยู่บ้าน 今日は何をしてたの？何もしてなかった。家でゆっくり横になってただけ。วันนี้ทำไรบ้าง ไม่ได้ทำไรเลย นอนโง่ๆอยู่บ้าน พรุ่งนี้หยุดแต่ไม่รู้จะไปไหนดี อาจจะไปนั่งโง่ๆที่ร้านกาแฟแถวบ้านมั้ง 明日は休みだけど行くところがない。多分家の近くのカフェでゆっくりするかもしれない。พรุ่งนี้หยุด แต่ไม่รู้จะไปไหนดี อาจจะไปนั่งโง่ๆที่ร้านกาแฟแถวบ้านมั้ง